คำเตือน ชุดวิดีโอต่อไปนี้นะจะทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ไปเรียกพ่อเรียกแม่มาดูด้วย
สวัสดีครับผมพบกับช่องหัวร้อนถอนสล็อตกันอีกแล้วนะอยู่กันกับเกมเดิมเลย Fortune Tiger นะพยัคฆ์แห่งโชคลาภของค่าย PG นะเสือโดดที่ ใครหลายคนก็รู้จักนะเกมเสือโดดที่แบบ โอ้โห ได้ก็ได้ทีเยอะๆนะเสียก็เสียทีเยอะๆเลยนะครับผมก็นะมันเป็นสล็อต9ช่องนะเนาะมันโอ้โหมันเกมมันรวดเร็วนะแล้วก็มัน bet สุดจนถึง 5,000 นะผมก็ยังไม่กล้า bet สุดเลยเกมนี้นะ กดทีหนึ่งตังหาย 5,000 นี่คือแบบ ไอ้เหี้ยทำใจไม่ได้นะ ก็วันนี้นะเรามากันแบบ เบาๆนะเป็นสูตรเดิน bet ทุนร้อยนะครับผมก็สตาร์ทที่ bet 4นะครับผมทุกทีปกติเนี่ยสตาร์ทที่ bet 5วันนี้สตาร์ทที่ bet 4นะกันเหนียวเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็เป็น auto 10 รอบนะหมุนไปเรื่อยๆแบ่ง part ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ตังพอเราก็เพิ่ม bet เพิ่ม bet ไปทีละนิดทีละนิดนะก็ขอสัก มันทุนร้อยใช่ไหมขอสัก 3,000 ก็น่าจะไหวนะขอเยอะเหมือนกันนะ 3,000 เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูก็แล้วกันว่าจะไปถึงฝั่งฝันไหมนะสำหรับวันนี้นะแต่ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอกันคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะฮะก็เนี่ยนะทุนร้อยนะขออนุญาตเปิดเทอร์โบก่อนแล้วกันนะ ก็ bet 4นะ bet 4สตาร์ทที่ bet 4แล้วก็เป็น auto 10 รอบไปก่อนนะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเผลอๆวันนี้ได้แต่ส้มส้มส้มจนตังหมดหรือเปล่านะเฮียมาพูดปุ๊บมาปั๊บนะส้ม ส้มมาได้แค่ครึ่งเดียวเองนะใช่ไหม เกือบครึ่งอ่ะได้แบบนิดหน่อยนะ โคตรไม่ค่อยอยากได้เลยส้ม โอ้โหเนี่ยได้อย่างเยอะลงไป4 บาทได้มา4.80 บาทเนี่ยนี่10 รอบแล้วนะเนี่ย โอ้โหยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะ <coughs> มาเสือยังไม่โดดด้วยนะเนี่ยอะ อย่างเงียบเลยนะฮะ มาเปิดซองมา มาไหมเต็มแถบไหมเต็มแถบไหม ขอหน่อยขอหน่อยเต็มแถบหน่อยมาเอ้ยขาดอีก2 อันขาดอีก2 อัน โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วอย่าง จะได้แถบเดียวได้8 บาทโดนมา8 บาทโดนมาทำไม ถามจริงได้อันนี้ยังคุ้มกว่าอีกนะ20เนี่ยโอ้โหส้มอีกแล้ว กูว่าได้ ติดอยู่เบ็ดสี่นี่ยาวเลยนะทีเนี้ย โอ้โห ขอดีๆหน่อยเถอะ ยังหลักสิบอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่มาแท่งไอ้แท่งไอ้ก้อนทอง นี่80 บาท หลักร้อยสักทีไว้ ดูดิดูดิ เออได้อยู่นี่หว่า มา bet 5ก็แล้วกันแต่แม่ง lag ชิบหาย lag เหี้ยเลยนักหนาตั้งแต่มันแบบโอ้อัปเดตแบบ ดูแบบที่มันมีหน้าโหลดสวยๆอะไรที่มันดูแบบดูเหมือนมันสวยขึ้นนะแต่ว่า เหี้ย lag กว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ส้มอีกแล้วโอ้ยขอดีๆหน่อยมา โอ้โห เกินไปจริง นี่ bet 5ก็ยังไม่ได้เหี้ยเลยนะฮะเนี่ย ขอดีๆหน่อยเฮ้ย โอ้อ่างเปา8ส้มอีกแล้ว โอ้มหกรรมส้ม อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้ว ดูมันเลื่อนอีกอย่างแรก โอ้ โหกูนั่งทุกข์ใจเลยตอนนี้ อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้โห แม่งเอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเป็น10แม่งเลย ไม่ควรทำตามนะ ส้มอีกแล้ว มา คูณ10ไป กว่าจะมาได้แต่ก็ยังแค่ 1,600 อยู่ดีนะ เออ อันนี้ไป50ก็ยังดีเว้ย นี่อ่างเปาไปอีก32อ่างเปาไปอีกรอบ16อ่างเปาไปอีกรอบ16เอาประทัด ดูเหมือนแบบดูเหมือนดีนะแต่แม่งก็แค่คืนทุนน่ะ ไปอันนี้ไป56พันแล้วก็เบ็ด30แม่งเลยมาโอ้โหดูมันเลื่อน โอ้โห smooth จริง ยังไง ส้ม ส้มอีกแล้วส้มอีกแล้ว ส้มอีกแล้ว โอ้โหอะไรวันนี้เนี่ย เชื่อ bet 30ไม่ได้เหี้ยเลยนะ ใช้สูตรเดิมเพิ่มแม่งเลย bet 50มา10รอบ ส้มอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ขอดีๆหน่อย โดดให้สักรอบนึงก็ได้มาโดดแบบเต็มๆนะขอโดดแบบเต็มๆนะไม่ใช่โดดแบบอู้ส้ม อุ้ยอุ้ยรอบนี้ก็ไม่ work เลย โอ้โหดูมันเลื่อน bet 50ก็ไม่ work ไว้รอบนี้ เออ มา เออนี่มาเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าลุ้นน่าลุ้น ขอมันเต็มเต็มก็แล้วกันมา เต็มเต็มให้กูเถอะมาโอ้ขาดอีกอันเดียวอีกช่องเดียว มามามาอีกช่องนึงเออ มาเออไปคูณ10ไปเออ ต้องอย่างนี้ไป super mega win อ๋อ โอ้โหกว่าจะมาได้ช็อตดังๆช็อตดีๆอ่ะเดี๋ยวรอหมด auto ได้ไหมเอ้ยเอ้ย เอ้ยมาเปิดอีกห่อเว้ย ยังไงยังไง มามาถุงทองเอาให้ครบครบเอาให้ครบครบ เออเอาให้ครบครบเอาให้ครบครบนะ อุ้ยไข่อีกสองอันไข่อีกสองอัน ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว อุ้ยอีกอันนึงอันสุดท้ายมาไหมเออมา คูณ10ไปคูณ10ไปเออมา super mega win 5,000มา รอให้ auto หมดนั่นแหละไหม โอ้โหเพิ่งจะมาดีตอนช่วงท้ายนะ มารอบสุดท้าย เออยังได้ประทัดมาคืนทุนอยู่ ก็โอ้โหบวกมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะโคตรเยอะเลยนะเยอะเพราะช็อตไอช็อตเมื่อกี้นั่นแหละนะ ไอหยกไอเหมือนปีเสียเนี่ยที่มันได้10อันแล้วก็คูณ10ไปนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ขอกันคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมก็สวัสดีครับ